นะอันไหนต่อเนี่ย
ฮะ อยู่หน้าล็อบบี้แล้วใช่ไหม
ใช่ อะไรเนี่ย
อ่ามีมันมีอยู่สองเซิร์ฟอะเซิร์ฟหนึ่งเป็นเซิร์ฟอีเวนต์เซิร์ฟหนึ่งเป็นเซิร์ฟหลัก
ใช้อะไรอ่ะไมโครโฟน อ้าว
อันนั้นมันให้กด ตกลงกดไปเรื่อยๆไม่เป็นไรหรอกมันแค่บอกว่าเราใส่เปิดไมค์ได้หรือเปล่า
ไม่ทันละ โดนเตะ
มันจะให้ login ตรงนั้น login หรือสมัครเนี่ย แล้วแต่ ให้กดโอเคแบบรัวๆเลย
อะไรนะ
ที่ขวาบล็อกดินที่อยู่ในตัวแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์
บล็อกตัวเองเหรอ
ที่อยู่ในช่องตอนเนี้ยกลางๆเลยอะที่มันเป็นบล็อกดิน
อ่ะ ลูน่ากับอีเวนต์
ก็เลือกเซิร์ฟลูน่า
อืม อืม มันตัวอะไรดีวะเนี่ย
เรื่องมามันจะไปใช้นี่นะ เออลุงเลือกพัตมาก็ได้นะจริงๆมันหายากอยู่เซิร์ฟเนี้ย
ใช้ จัดไป
สตาร์เตอร์น้ำ
สีสวยอะเนี่ย มีอาหารฟรีรองเท้าฟรี ว่าไงลูก โอเค เอาละจะเริ่มตรงไหนดี
เดินเดิน เช็คเช็คก่อนก็ได้เพราะว่า มันมี NPC ที่มันให้ quest อยู่
NPC ที่ให้ quest โอเค รับทราบ นี่เหรอผู้เชี่ยวชาญ โอ้ อ๋อโอเคครับ
แต่ว่า quest ยอมรับจากใจเลย ของโคตรกาก
โอเคครับ อะไรเนี่ย Max Event Point คืออะไรวะ
นั่นมันเป็นพวกของแลกกิจกรรม
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวลุงจะได้บ่อยไม่เป็นไร เพราะกิจกรรมเซมิจัดบ่อย
จัดไป สัตว์ดีพอดื่ม ทำไม ABC มันต้องด่าด้วยวะ
ว่าหลายตัวมันพิมพ์อย่างนั้นแหละ
เนี่ยเหรอ อ๋อ โอเค
เออใช่เซิร์ฟนี้โอนเงินเข้าโดยตรงไม่ได้ต้องผ่านการอันนี้ การผ่าน GTS
อ๋อ เหมือน P A Remember โคลันต้าเนาะ โอเค Shopkeeper โอเค จำไว้ Move Filter Water Power โอเค
Move Tutor จำจุดไว้ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า Move Tutor มันอยู่กระจายมาก
อ่ะ อันนั้นทราบ ต้องการงั้นอยู่แล้ว
กระจายไม่พอท่ามันก็ไม่เหมือนกันด้วย
มันก็ต้องไม่เหมือนกันนั่นแหละ อ้าว สวัสดีครับ
บางตัวมันใช้ของแร่ไม่เหมือนกันนะดูดีๆด้วยบางตัวไม่ใช้แร่เยอะเกิน บางตัวก็ถูกแบบถูกเลย ด้วยนะ
อาจจะหายากเลยนะ คริสตัล ไอสโตน โอ้โห มาถึงก็ของแข็งเลยเหรอ เออ quest guild ซึ่งเราไม่มีกิล
Quest guild มันเป็น quest ที่ทำให้เราสามารถสร้างกิลด์ได้ถ้าทำไปเรื่อยๆนะแต่ไม่ต้องทำก็ได้ของมันทำยาก
อันนี้อะไรเนี่ย quest ประจำวัน โอ้
ใน quest ประจำวันมันเคยเป็น quest ประจำวันตอนนี้ไม่ใช่ quest ประจำวันแล้ว
อ้าว ซะ
เหมือนมันจะ bug มั้ง
อย่างนั้น
แต่ว่าทำได้ไหมก็ทำได้แหละ
ทำได้คือ
ของแย่มากเลย
โอเค
แต่มันทำได้ครั้งเดียวแทนมันไม่ใช่ประจำวันมันเป็นครั้งเดียว บาง quest ก็เป็น quest คุยกับ NPC
อ๋อ โอเค
แค่คุยเฉยๆก็ให้ของอย่างไอ้ NPC ที่อยู่ในโปเกมอนเซ็นเตอร์ส่วนใหญ่นะ มันจะเป็น quest แจกของหมดเลย
เอาแลก quest
ให้พวกบอลให้อะไรเยอะ
โปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ไหน เนี่ยหรือ
ไอ้ในสปาเลย
อ๋อสวัสดีครับ
จะมี NPC ตัวหนึงให้ส่งยา พวกรีไวท์
โอเค สมุนไพรสินะ โอเคนี่คือที่เทรด อันนี้อะไรอ่ะ ห้องกลางเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ หึ โอ้ ขอบคุณครับ
หึอะไร
มันให้บอลมา
อ่าเป็นพวกนั้นแหละมันให้พวกบอล พวก NPC ก็แบบนั้นอะ
โอ้ ขอบคุณครับ ลัคกี้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ลักชูรี่บอล ยูบอล โอ้ แลคแคนดี้ เจ๋ง สุดยอด เดี๋ยวดูดิพจมานนี่ใส่อะไรเนี่ย โอ้ ดีเลย กันเวท เจ๋ง ไม่ได้อยากจะเล่นกายภาพอยู่แล้ว
นิสัยเปลี่ยนได้ไม่เป็นไร
เป็นโมเดสเนาะ โอ้ กล่องเปิดไม่ได้ โอเค โอ้ย เยอะจัง
มันเป็นกุญแจ daily ไง เรากินมันจะได้5อยู่แล้ว ครับ daily แต่ลุงน่าจะต้องรอ30 นาทีก่อน
วันที่1อ้าว หยิบไม่ได้
อืมอะไร
เก็บไม่ได้อะ
ไหน
อ๋อมันต้องรออีก22นาทีถึงจะรับของได้โอเค
30พอดีไงมันต้องรออ่อนให้ครบ ถ้าเพอออกก่อนนี่คือรอใหม่เลยนะ
เอาชิบหายละ ก็ต้องอยู่นานๆละ
เซิร์ฟนี้ยิ่ง on นานโพยิ่ง ได้กว้างขึ้น
โอเค
โพมันสูงสุดอยู่ที่10,000สำหรับโพฟรีนะ10,000นี่ก็ทำอะไรได้เยอะแล้ว ถ้าไม่ได้ทำฟาร์มใหญ่แบบกิวบางกิวอ่ะ
เออไม่ต้องให้ข้อมูลเชิงลึกนะ อัดอยู่อัดอยู่ โอ้น้องแพรวหนูชอบกินผัก ผักอะไรเหรอลูก โอ้
มันมีที่ขายผักเยอะอยู่
แอปริคอนแอปริคอนดำโอเคลูกเดี๋ยวซื้อมาให้หนูนะลูก
ผักก็เยอะ
ทำไมมันต้องด่ากูด้วยวะ เราไม่รู้จักกันคุณมาด่าสัตว์ดีเฉยเลย
เอาแล้วมีคนสุ่มกาชา แซฟไฟ ไอ้ตู้นี้เป็นตู้ไคโอก้า
อืม
เฮ้ยไม่ทำนะ โว้ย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  เฮ้ยเอาวะได้ไคโอก้า
10 นาทีอ่ะโอ้ได้อยู่ เออเสียงเพลง
ลดเสียงได้
เดี๋ยวบินไม่ใช่อะไร อืม เดี๋ยวนะไอ้ที่เก็บเวลอยู่ไหนเนี่ย เราต้องหาเพื่อนสักคนก่อน โอ้ที่ฝากของ เจ๋งเลย Ender Chest เนี่ยแหละชั่วคราวไว้ก่อน พกไปแค่บอลก็พอ เอามาดิ อืม ปิปรีด ปิปรีดเต็มไปหมดเลย หืม อะไรเนี่ย
แท็กไง
แท็กอะไรวะ
เวลาพิมพ์ชื่อใครอ่ะมันจะขึ้นแท็กเลย มันจะขึ้น
อ๋อ
แจ้งเตือนเลย
แจกใครเอาค่าใครเอามั่งเอ้ยกูเอากูเอากูเอา เดี๋ยวต้องหามอนก่อน
จับมันเดี๋ยวนั้นเลย
ไม่ที่จับมอนอยู่ไหน ช่างแมงเอา
บอลเนี่ย มันจับได้ทั่วไปเลยแถวสภาก็มีเกิด
ใช่ที่ตอนนี้เห็นก็คือไอติมนี่แหละ
แต่นั้นเยอะ
อะไรอะไรอะไร
กด V พูดในเกมนะ
อ๋อโอเค เออเราต้องเก็บ EV มันเช็ค EV
ที่เก็บ EV ไปพิมพ์เช็คได้หมดเลย IV EV เช็คได้หมด
โอเค
แต่ Hidden Power เช็คไม่ได้
อ้าวเชี่ย
ต้องไปเช็คในเว็บเอา
ไม่และให้เลือกโภชนะเลือกโภจมะมา
เด็กมันหายาก ผมยังไม่มีเด็กมันเลย เซิร์ฟนี้เด็กมันมี นะมันจะได้กุญแจด้วยเอาไว้เปิดหาพวกโทเค็น
โอเค
โทเค็นมันไว้แก้ IV ได้ แก้นิสัยได้แต่แพงแก้นิสัยแพง IV ถูกมากเลย
โอ้โห อ๋อ Max Event ก็คือเอามาแลกของพวกนี้นี่เอง
พวก skin
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน เล็งไว้ละ10หัวใจ10หัวใจได้อะไรมั่ง10หัวใจได้ big nugget เอาไปทำอะไรเอาไปขายนี่หว่าเออ
ขายได้ขายได้แต่อย่าแลกเลย
รู้แล้วรู้
มันขายได้ ราคาประมาณเบอร์รี่หนึ่งกองอะ
อ๋อโอเคโอเค ห้ามบอกว่าห้ามบอกว่าหาจากไหนโอเค โอเค
โอ้ย เห็นคนสูบแล้วมันแบบ
เต็มหน้าจอกูเลย
บรรยากาศเซิร์ฟปกติมันจะประมาณนี้แหละ เขาสุ่มหาเทพกัน
มันเป็นจังซี่
กล่องแดงมาเป็นการ์ดอน
อ้าวเฮียไม่มีท่าน้ำตีตายหาละ เอ๊ะที่ EV มอนอยู่ไหนวะเนี่ย หาแป๊บ
วาร์ป EV
ไม่ถ้า
ทับวาร์ปเลย
เอาไม่ต้องเดินเองใช่ไหม
เดินก็ได้แต่ลุงน่าจะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ทับวาร์ป EV แล้วก็กดแท็บเช็คเลย
อ้าว พิมพ์ไม่ได้ แม่ง เอ้ยเอาของเอาของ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  มาดูดของกันดีกว่า โอ้นิวฮัน
ทันเล็บโซง่าย
โอ้ตายแล้วไม่เป็นไร โอ้ย EP แชร์โอ้โหเหี้ย เฮ้ยโอเค เบอร์ดี้เบอร์ดี้ ได้8เบอร์รี่แล้ว โอ้ดิน เจเดอร์ โอ้ดิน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 กูชอบดิน โอเคแต่มันฝรั่งฟรีกูโอเคละ ไม่มีแล้วเนาะ
มันจะแจกไคโอก้าใน World Trade มั้ง
ประเด็นคือมันอยู่ตรงไหน
ทับ World Trade ได้แต่ว่าต้องมีมอนก่อน
EV ตอนนี้ลุงยังไปไม่ได้เลย มันบอกว่าไม่พบวรรคที่กล่าวถึง
เจ๊
Event EVS โอเค โอ้ย ถ้าผมไม่ไปแล้วบอกเลย สวัสดีครับ อ๋อโอเควิ่งจากตรงนี้โอเค รู้เหลือง
ขัดใจอย่างเดียว
อ่ะ
NPC ขายของ
อ้าวชิบหาย
ขายอยู่แค่เนี้ยไอ้พวกอุปกรณ์สวมใส่มีแค่เนี้ย
อืม
แค่บอสลุงไม่ต้องไม่มอง ไร้สาระมากเลย
เดี๋ยวต้องดูกันว่าอันไหนจำเป็นอันไหนไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นสักอย่างอะพิกอัพได้หมดเลย เดี๋ยวมันจะล้นกล่องเอง
เอ้ยไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง ability อ่ะ เขารู้กันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย
บางคนเขาไม่รู้เลยไง เล่นเซิร์ฟนี้ครั้งแรก เออลุงถ้าลุงสังเกตดีๆไอ starter ลุงจะเป็นโปเกรัสด้วย
เนี่ยแหละ ก่อนสบใส่ EV แต่แพงชิบหายเลยเยอะ
แพง แต่เซิร์ฟนี้มีเอบอลให้เก็บไม่เป็นไรหาง่ายมาก
เฮ้ย EV เปล่า ใช่ที่เราเดินผ่านหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ อันนี้รีเฟรรี่ตรงนั้น เอาแหละ ปลาสดๆได้ใช่ไหมเนี่ย อุ้ย
ปาได้
โอเค ได้แล้วตัวแรก หมาพยายามมันมีด้วยหรอวะ แจกของที่สปาวครับ
อย่าใส่
เอาแยะเอาแยะ
อย่าใส่ใจคำถาม
ก็จะตอบ
มันมีแต่คำถามกวนๆต้องจำไม่ได้เฉยว่ามันถามอะไร
รถ3คัน หัวของจะเป็นครับ
นี่มันแจกภาษาอังกฤษนี่มั้ง
อุ้ยเหี้ยเลย
มีคนมีคนอย่าแย่งกันออกก่อนออกก่อน
โอเค โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เอา
ขอบคุณครับ
เอา ไม่เอาเหรอ ไปเป็นรถครับให้เอาบ้าง
อุ้ยรถ
โอ้ เอาไป เฮ้ยรถคราฟได้เหรอวะ
มันไว้วางต่อกัน
ว้าวสุดยอดเลย
กด P มันจะมีช่องใส่
ต้นสุดท้ายให้เอาบ้างต้นไม้
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
โอเคหมดแล้วบ๊ายบายครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โหเสียงน่ารักจัง เอ้ยไม่ได้โม เอาละ โอเคสำรวจเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปสำรวจนอกเวลาแล้วกัน